บวนสินค้าหกหกหก
โอ้ตู้สวยพี่ สี มาแล้วครับรถสินค้าขบวนหกหกหกนะฮะ จากจากไหนไม่รู้บ้านใหม่สำโรงหรือเปล่าหรือว่า ดูต้นทางจากไหนแล้วนะลืม อัดมาเร็วมากนะ ผ่านโค้งมาแล้วไปทางแหลมฉบังนะครับ อ่าสองสองห้าแล้ว เดี๋ยวยาวๆเลยนะ โอเค ขอปิดท้ายไว้เพียง ขบวนนี้นะฮะขบวนรถสินค้าหกหกหกนะฮะไปทางแหลมฉบัง <laughs>
ได้สัญญาณไฟเขียวแล้วก็ผ่านชุมทางคลองสิบเก้าไปแล้วนะฮะ
ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ และดูทางกอง เก้า
สำหรับขบวนหกหกหกนะตองหก
จะ ขอไปกินน้ำก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเค ปิดจับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะประมาณนี้นะ ได้นะรู้เวลาเลยครึ่งชั่วโมง
มีนกหนึ่งตัวมาเกาะนะนกอะไรก็ไม่รู้มองไกลๆไม่เห็นนะแต่ซูมดู มองในกล้องไม่เห็น นกเขาไม่ค่อยชัด
จับเวลาได้เลยป่าน องครักษ์มา
เจอนกกระปูดนะ ไปแล้ว เอาขึ้นบนเลยครับ
อุ้ยกับนก มันกับนกเขาเล็กอะ อย่าเพิ่งไปนะ
อยู่กับนกเขาไปแล้ว
อ่าถ่ายไม่ทันนะโอ้ยถ่ายทันไหม
เป็นรถด่วนพิเศษนะครับ ประจำ
ด่วนพิเศษ
ย่านนี้
ต้านะ ที่หกสามแปดนะ
ขบวนสินค้าหกสามแปดครับด่วนดำ
บึงพระ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ โอ้โหมาไวมากนะครับเข้าประแจแบบมาแบบ อยู่ดีโผล่มานี่แล้วฮะ
ได้หัวรถจาก
สวยนะ
คิวเอส วาย ห้าสองสี่หก
ก็คิดอยู่ว่าไอ้ห้าสามพูดมันตันกันคำว่าห้าสามมันถึงองค์รักษ์แล้วทำไมนี่ไม่โผล่มาโผล่มาเลย
ผ่านไปแล้วนะ ทางมันดีนะครับรถวิ่งผ่านแบบ แทบไม่สะเทือนเลยนิ่มๆ หรือว่าผมยืนอยู่บนคอนกรีตไม่รู้เลยไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือน รถก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
ไปถ่ายรถนู่นป่ะ หรือไม่ไป ครับเลยครับ